เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 52 หน้า 223 ถึง 229 สิริมัณฑเถระคาถาว่าด้วยคาถาของพระสิริมัณฑเถระมุงบังไว้ฝนยิ่งรั่วรดเปิดไว้ฝนกลับไม่รั่วรดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเปิดที่มุงบังเสียเถิดฝนจักไม่รั่วรดท่านด้วยอาการอย่างนี้โลกถูกมัจจุกำจัดถูกชรารุมล้อมถูกสอนคือตัณหาทิ่มแทงถูกความปรารถนาแผดเผาทุกเมื่อโลกถูกมัจจุกำจัดและถูกชรารุมล้อมไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ย่อมเดือดร้อนอยู่เป็นนิจเหมือนคนกระทำความผิดได้รับอาชญาเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นชราพยาธิและมรณะทั้งสามเป็นดุจกองไฟตามครอบงำอยู่สัตวโลกเหล่านั้นไม่มีกำลังต่อต้านไม่มีกำลังจะหนีไปควรทำวันไม่ให้ไร้ประโยชน์ด้วยมนสิการวิปัสสนากรรมฐานน้อยบ้างมากบ้างเพราะราตรีล่วงไปเท่าใดชีวิตของสัตว์ก็ล่วงไปเท่านั้นเวลาตายย่อมรุกร้นเข้าไปใกล้บุคคลผู้เดินยืนนั่งหรือนอนเพราะเหตุนั้นท่านไม่ควรประมาทเวลาจบสิริมัณฑเถระคาถาอรรถกถาสิริมัณฑเถระคาถาที่ 13คาถาของท่านพระสิริมัณฑเถระมีคำเริ่มต้นว่าฉันนมติวัสติดังนี้เรื่องนั้นมีเหตุเกิดขึ้นอย่างไรแม้พระเถระนี้ก็ได้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าปางก่อนทั้งหลายสั่งสมบุญไว้ในภพนั้นๆในพุทธุปบาทการนี้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ในสุงสุมารคีระนครได้นามว่าสิริมันทะเจริญวัยแล้วเมื่อขณะพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในเพสกะลาวันจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาฟังธรรมะได้ศรัทธาจึงบวชแล้วได้อุปสมบทกระทำสมณธรรมอยู่ในวันอุโบสถวันหนึ่งนั่งอยู่ในที่ที่แสดงปาติโมกข์ในตอนจบนิทานุเทศพิจารณาใจความของบาลีที่ว่าก็ภิกษุนั้นทำให้แจ้งอาบัติแล้วย่อมมีความผาสุกไม่ทำให้แจ้งอาบัติที่ต้องแล้วปกปิดไว้จึงต้องอาบัติเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครั้นมนสิการถึงความข้อนี้ว่าด้วยเหตุนั้นภิกษุนั้นย่อมไม่มีความผาสุกก็ภิกษุผู้ทำให้แจ้งแล้วปลงอาบัติตามธรรมะย่อมมีความผาสุกดังนี้จึงได้ความเลื่อมใสว่าน่าอัศจรรย์คำสอนของพระศาสดาบริสุทธิ์จริงจึงข่มปีติที่เกิดขึ้นแล้วอย่างนั้นแล้วเจริญวิปัสสนาก็ได้บรรลุพระอรหันต์พิจารณาข้อปฏิบัติของตนแล้วมีใจเลื่อมใส เมื่อจะให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายจึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่ามุงบังไว้ฝนยิ่งรั่วรดเปิดไว้ฝนกลับไม่รั่วรดเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเปิดที่มุงบังเสียเถิดฝนจักไม่รั่วรดท่านด้วยอาการอย่างนี้โลกถูกมัจจุกำจัดถูกชรารุมล้อมถูกลูกศรคือตัณหาทิ่มแทงถูกความปรารถนาแผดเผาทุกเมื่อโลกถูกมัจจุกำจัดและถูกชรารุมล้อมไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ย่อมเดือดร้อนอยู่เป็นนิจเหมือนคนกระทำความผิดได้รับอาชญาเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นชราพยาธิและมรณะทั้งสามเป็นดุจกองไฟตามครอบงำอยู่สัตวโลกเหล่านั้นไม่มีกำลังต่อต้านไม่มีกำลังจะหนีไปควรทำวันไม่ให้ไร้ประโยชน์ด้วยมนสิการวิปัสสนากรรมฐานน้อยบ้างมากบ้างเพราะราตรีล่วงไปเท่าใดชีวิตของสัตว์ก็ล่วงไปเท่านั้นเวลาตายย่อมรุกร้นเข้าไปใกล้บุคคลผู้เดินยืนนั่งหรือนอนเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรประมาทเวลาบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าฉินนังได้แก่ทุจริตที่ปิดบังไว้คือไม่เปิดเผยไม่ประกาศตามเป็นจริงบทว่าอติวัสติความว่าฝนคืออาบัติและฝนคือกิเลสย่อมตกรถจนโชคโชนท่านกล่าวการปกปิดคือเหตุแห่งการรั่วรดไว้ว่าจริงอยู่การปิดอาบัติเป็นเช่นกับความเป็นคนอลัชชีเป็นต้นทีเดียวเพราะการปิดอาบัติไว้จึงพึงต้องอาบัติโดยประการอื่นจากนั้นหรืออาบัติเห็นปานนั้นซ้ำอีกหรืออาบัติที่ลามกกว่านั้นบทว่าวิวตังได้แก่เปิดเผยคือไม่ปิดบังศัพท์ว่าอติในบทว่านาติวัสตินี้เป็นเพียงนิบาตอธิบายว่าย่อมไม่รั่วรดก็ในที่นี้พึงทราบการไม่รั่วรดโดยปริยายผิดตรงกันข้ามกับการรั่วรดที่กล่าวมาแล้วเพราะทำจิตตสันดานให้บริสุทธิ์บทว่าตัสมาย่อมบ่งถึงเนื้อความที่กล่าวแล้วนั่นแหละโดยความเป็นเหตุอธิบายว่าเพราะผลคืออาบัติเป็นต้นรั่วรดทุจริตที่ปิดบังไว้และเพราะไม่รั่วรดทุจริตที่เปิดเผยแล้วบทว่าฉันนางวิวะเรถะความว่าแม้เมื่อเกิดความประสงค์จะปิดโดยภาวะที่เป็นปุถุชนท่านก็อย่าอนุวัตตามความประสงค์พึงเปิดคือพึงทำให้แจ้งพึงปลงอาบัติตามธรรมะบทว่าเอวังได้แก่ด้วยการเปิดคือด้วยการปฏิบัติตามธรรมะบทว่าตังได้แก่ทุจริตนั้นคือที่ปกปิดไว้ฝนย่อมไม่รั่วรดคือฝนคืออาบัติและฝนคือกิเลสย่อมไม่รั่วรดอธิบายว่าย่อมยังบุคคลให้ดำรงอยู่ในความบริสุทธิ์บัดนี้พระเถระเมื่อจะแสดงวัตถุที่ตั้งแห่งความสลดใจอันเป็นเหตุแห่งการปิดบังว่า พึงทำตนให้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงและโดยรวดเร็วไม่ควรทำความประมาทจึงกล่าวคำมีอาทิว่าสัตวโลกถูกมัจจุกำจัดดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามัจจุนาพาหโตโลโกความว่าสัตวโลกนี้ทั้งหมดถูกมัจจุคือความตายผู้มีปกติทำสัตว์ให้ตกลงในวัฏฏะทั้งปวงกำจัดแล้วประดุจโจรถูกคนผู้ทำหน้าที่ฆ่าโจรประหารชีวิตฉะนั้นคือย่อมไม่พ้นเงื้อมหัตถ์ของมัจจุนั้นบทว่าชรายะปริวาริโตความว่าสัตวโลกนี้ถูกความชราอันมีหน้าที่นำเข้าหาความตายยิ่งกว่าการให้เกิดรุมล้อมคือครอบงำอธิบายว่าหุ้มห่อด้วยกองชราบทว่าตัณหาสันเลนะโอตินโนความว่าถูกลูกศรคือตัณหาอันมีลักษณะยึดติดเหมือนลูกธนูกำซาบยาพิษจมอยู่ในภายในร่างกายเสียบคือแทงลงตรงหัวใจจริงอยู่ตัณหาท่านเรียกว่าลูกศรเพราะให้เกิดการบีบคั้นเพราะทิ่มแทงอยู่ภายในและเพราะถอนได้ยากบทว่าอิจฉาทูปายิโตความว่าถูกความอยากอันมีลักษณะปรารถนาอารมณ์แผดเผาจริงอยู่บุคคลผู้ปรารถนาอารมณ์นั้นเมื่อได้อารมณ์ตามที่ปรารถนาหรือไม่ได้ก็ตามย่อมเป็นผู้เร่าร้อนคือได้รับความเร่าร้อนด้วยความปรารถนาอันมีลักษณะตามเผานั้นนั่นแหละบทว่าสทาแปลว่าทุกเวลาก็บทว่าสทานี้พึงประกอบเข้าทุกบทบทว่าปริขิตโตชรายะจะความว่าไม่ใช่มัจจุกำจัดอย่างเดียวเท่านั้นโดยที่แท้ถูกชรารุมล้อมด้วยอธิบายว่าถูกชรากั้นไว้ได้แก่ล้อมด้วยกำแพงคือชราไม่ล่วงพ้นชรานั้นไปได้บทว่าหันยตินิจมัตตาโนความว่าเป็นผู้ไม่มีใครต้านทานคือไม่มีใครเป็นที่พึ่งย่อมเดือดร้อนคือถูกชราและมรณะเบียดเบียนเป็นนิตยการเหมือนอะไรเหมือนคนทำความผิดได้รับอาชญาเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นท่านแสดงว่าโจรผู้กระทำความชั่วกระทำความผิดไว้ได้รับการประหารชีวิตไม่มีใครต้านทานย่อมเดือดร้อนด้วยราชอาชญาฉันใดสัตวโลกนี้ก็ฉันนั้นย่อมเดือดร้อนด้วยชราและมรณะบทว่าอาคฉันตัดขิขันธาวะความว่าธรรมะสามประการนี้คือมัจจุพยาธิและชราชื่อว่ากองไฟเพราะอัฏฐะว่าตามเผาย่อมตามมาครอบงำสัตวโลกนี้ไว้เหมือนกองไฟใหญ่เมื่อป่าใหญ่ถูกไหม้อยู่ก็ครอบงำเผาป่าใหญ่นั้นฉะนั้นก็สัตวโลกนี้ไม่มีกำลังคือความอุตสาหะที่จะเป็นผู้สามารถต่อต้านคือครอบงำธรรมะทั้งสามนั้นได้ไม่มีกำลังที่จะหนีไป คือสัตวโลกนี้เมื่อธรรมะมีมัจจุเป็นต้นแล่นไปครอบคลุมไม่มีกำลังแข้งที่จะแสดงให้เห็นด้านหลังหนีไปยังที่ที่มัจจุเป็นต้นครอบงำไม่ได้หากจะมีคำถามสอดเข้ามาว่าตนเองไม่สามารถอย่างนั้นเมื่อมีปัจจามิตรผู้มีกำลังสามพวกซึ่งไม่มีใครตอบโต้ด้วยอุบายทั้งหลายมีการลวงเป็นต้นปรากฏอยู่เป็นนิจสัตวโลกควรกระทำอย่างไรตอบว่าควรทำวันไม่ให้ไร้ประโยชน์ด้วยมนสิการน้อยบ้างมากบ้างอธิบายว่าควรทำวันไม่ให้เปล่าประโยชน์คือไม่ให้เป็นหมันด้วยการใส่ใจถึงวิปัสสนาน้อยบ้างคือเป็นไปโดยชั้นที่สุดชั่วการสักว่างูฉกมากบ้างคือเป็นไปตลอดวันและคืนเพราะเหตุที่ราตรีล่วงไปเท่าใดชีวิตของสัตว์ก็ล่วงไปเท่านั้นคือสัตว์นี้ละราตรีใดๆไป คือทำให้พินาศไปให้สิ้นไปชีวิตของสัตว์นั้นก็พร่องไปเท่าราตรีนั้นด้วยเหตุนั้นท่านจึงแสดงว่าชื่อว่าการสิ้นไปแห่งราตรีเป็นการสิ้นไปแห่งอายุเพราะราตรีนั้นจะไม่หวนกลับมาด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าสัตว์อยู่ในครรภ์มารดาก่อนตลอดราตรีใด ราตรีนั้นตั้งขึ้นแล้วก็ไปราตรีนั้นเมื่อไปแล้วย่อมไม่หวนกลับมามิใช่ด้วยอำนาจราตรีอย่างเดียวเท่านั้นโดยที่แท้แม้ด้วยอำนาจอิริยาบถก็พึงรองรับความสิ้นไปแห่งชีวิตเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าเดินเป็นต้นบทว่าจระโตได้แก่เดินไปบทว่าติฏฐโตได้แก่สำเร็จการยืนบทว่าอาสีนสยนัสสะวาแยกเป็นอาสีนัสสะสยนัสสะวาแปลว่านั่งหรือนอนบางอาจารย์กล่าวว่าอาสีทนังดังนี้ก็มีในบาลีว่าอาสีทนังนั้นพึงเห็นทุติยาวิภัตติใช้ในอัฏฐะแห่งฉัตถีวิภัตติบทว่าอุเปติจริมารติความว่าราตรีประกอบด้วยจิตดวงสุดท้ายย่อมเข้าถึงก็ศัพท์ว่ารัตติในบทนั้นเป็นเพียงหัวข้อเทศนาเวลาสุดท้ายหมายถึงคือเวลาตายย่อมมีแก่คนผู้พรั่งพร้อมด้วยอิริยาบถอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาอิริยาบถมีการเดินเป็นต้นด้วยเหตุนั้นนั่นแลขณะแห่งอิริยาบถของบุคคลนั้นจึงทำชีวิตให้หมดสิ้นไปด้วยเพราะเหตุนั้นท่านไม่ควรประมาทเวลา คือท่านไม่ควรถึงความประมาทเวลานี้เพราะไม่ทราบได้ว่าความตายจะมีในเวลาชื่อนี้สมจริงดังที่ตรัสไว้ว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายกำหนดรู้ไม่ได้เป็นของฝืดเคืองเป็นของเล็กน้อยและประกอบด้วยทุกข์อธิบายว่าเพราะฉะนั้นผู้ไม่ประมาทโอวาทตนอย่างนี้แล้วพึงกระทำความเพียรเนืองๆในสิกขาทั้งสามเถิดจบอรรถกถาสิริมัณฑเถระคาถาที่13